อ่าโซนหลังบ้าน นี่ มาตั้งแต่ตีห้าดู โกยหญ้าสับหญ้า อันนี้ตะไคร้อะตายแห้ง เอามากอง อันเนี้ยเดี๋ยวจะสับใส่ต้น เลมอนที่จะปลูก เนี่ย จองไว้แล้วเนี่ยไอ้ที่ใบกล้วยลองเนี่ย เดี๋ยวจะ สับต้นกล้วยลองเวลาปลูกอ่ะไอ้ก้าที่เอามาน่ะ น่าจะมีแปดนะ แต่นี้วางได้แค่หกอ่ะหก หกต้น ไม่อยากมาวางไว้ทางนี้เพราะว่าทางนี้ทางเดิน ทางรถวิ่งขึ้นลงที่นา ตรงเนี้ยตรงนี้เลย นะ ไม่รู้จะขยายไปทางไหนดิอันนี้ก็ชิดรั้วอ่ามันเป็น อ่าต้นข้าวโพดแล้วเขาเอารถไถมาดัน ดันมากองทิ้งไว้ เนี่ยต้องสางให้หมด ประมาณนี้เลย ก็ปลูกให้ห่างนะ พอปลูกลงดินเนี่ยนะเอาให้ห่างเลย นี่ น่าจะประมาณสักสามเมตรอะ สามเมตร อันนี้กว้างหน่อยอาจจะสี่ อันนี้ก็ รื้อไม่ได้ เจ้าของเขามี แอบ เฉือนเฉือนไปตั้งหลายต้นแล้วหลายกอ อ่ามาไอ้กล้วยก็แห้งตาย มีแต่หญ้าไอ้นั่นน่ะหญ้า ไอ้ที่เขาให้วัวกินอ่ะ งามอยู่ อันนี้เอ่อ นี่เอารถไถปั่น ปั่นที่ ได้หกหก หก เอาไงดีเนาะหก เจ็ด เจ็ดตรงนี้ละมั้ง เจ็ด แปด น่าจะประมาณเนี้ยใกล้ๆตรงเนี้ย แปด จะลองปลูกลงดินเลยเดี๋ยวเอา เออพอได้แล้วปุ๊บไอ้ต้นกล้วยที่มันตายอ่ะไอ้ที่มันตายพายตายแห้งอ่ะจะเอามาลองเอามาลองจะไม่ขุดหลุม จะไม่ขุดหลุมวางแล้วก็ปลูกเลยเดี๋ยวเอาดินปุ๋ยมาใส่แล้วก็เอาต้นกล้วยมาล้อมก่อนแล้วก็ดินปุ๋ยปลูกแล้วก็รดน้ำแล้วก็จะคลุมผ้าพลาสติก ไอ้สแลนก็ไม่รู้จะต้องต้อง มันทำหลังคาไม่ทัน ก็เลยไม่รู้จะต้องทำยังไง อาจจะต้องเอาสแลนล้อม แค่ล้อมคอกอะมั้ง ว่ามันแห้งจัดไม่รู้จะยังไงดีแล้วทำหลังคามันไม่ทัน อันเนี้ยมาก่อน มาก่อนทำก่อนเครื่องตัดหญ้าก็ยังไม่เสร็จ เนี่ยเดี๋ยวจะสับต้นเอ้ต้นกล้วยอย่างเงี้ย มันต้นกล้วยเบียดกับต้นขนุน ที่จริงเบียดกับทางเดินเกินไป ไม่เข้าใจคนปลูกมะพร้าว แทนที่จะเว้นเว้นห่างหน่อยเบียดกันเลย มะพร้าวขนุนโอ้ โอ้โหยอดหายหมดเลยขนุน ไม่ค่อยได้ดูแล ดิน ข้างล่างรู้สึกเอ่อรู้สึกว่า มันเป็นดินแดงอะนะแล้วก็เอาดินนาโปะข้างบน ต้องเอาเครื่องตัดหญ้าตัดอะ นี่เอาแค่เคียวกับไอ้ เคียวกับด้ามที่ทำที่ทำไว้อะสับสับสับแล้วก็ เกี่ยวเกี่ยวออกมา อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้แคะออกเลยต้องเอาไปทางนู้น นี่เอาต้องเอาแค่ที่ปลูกก่อนเพราะเวลามันไม่ทัน จวนตัวแล้ว เอาเท่าที่ได้ขอให้มันลงดินก่อน เดี๋ยวไงว่ากันอีกที นี่ จองไว้แล้ว นี่จองหนึ่ง ลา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  จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน <laughs> ถ่ายยุไปยุกลับ <laughs> ยุไปยุกลับ นี่เลย เพราะเดี๋ยวต้องมีโครงการ อันนี้ยังไงก็ต้องรื้อในอนาคตอะ แต่ตอนนี้ยังรื้อไม่ได้ ขนาดเขาปั่นอะแทนที่จะให้เขาไถไปเลย เขายังแบบว่าเว้นไว้อะ เดี๋ยวเราบุปลูกไอ้เลมอนเบียดเลย อย่าบอกใครนะ สับไปสามต้นแล้ว สามต้นสี่ต้นแล้วต้นเล็กอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันแก่แล้วอะ เขากินกับน้ำพริกอะ อะไรมาแฮะเออ อะไรถั่วอะไรมาและอะไรสักอย่างนี่แหละ เรียกไม่ถูก เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เห็นจะยากเลยเนาะ ดูดิ สับปะรด ไม้หักโค่น หญ้าขึ้นโอ้ เอาเครื่องตัดหญ้าชอนชอนทั้งใต้อ่ะ ตัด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 ไม่งั้นก็ต้องเอาเคียวเกี่ยว เคียวก็งอนแงนมากเลย งอนแงนมากเลย ดูสิเอาน้ำมา <laughs> เหลืออยู่แค่นี้ ไปละต้องรีบไปธุระแล้วดูสภาพ เมื่อกี้มีรังแตนอยู่ตรงนี้ แต่เล็กๆอ่ะ วิ่งหนีเกือบไม่ทันอ่านี่ไง นี่ <laughs> ทุบทุบทุบแล้วหนีเลย <laughs> น้ำอร่อย น้ำอร่อยที่สุดในโลก อ้าว เสาอะไรอีกอะ เสาอะไรอีกอะ เอามาใหม่เนี่ย ฮะนี่ตัดหญ้ายังไงเนี่ย โอ้โหไม่เดินมาดูไม่เห็นนะเนี่ย เอาเสาปูนเอาวงบ่อมาโอ้โห เซ็งเลย เอามาจากไหนอีก ไม่เข้าใจ แตกหักด้วยเสาไม่ได้ดี มันก็ยาวอยู่นะ ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้มันเป็นของใคร อ่ะเสาน่าจะยาวอยู่ ต้องเอาเครื่องตัดหญ้า ซื้อมือสองมาแล้ว มือหนึ่งไม่มีปัญญาซื้อ ตังค์ไปใช้หมดแล้ว เดี๋ยวไปหาใหม่ <laughs> เหนื่อยอ่อนใจ ได้กลิ่นทุเรียน ไม่มีแต่เปลือกก็ว่ะ ทิ้งมาน่าดูเลย <laughs> ทิ้งขยะมาน่าดูเลยจุดจุดไฟเผาตรงนี้แหละ <laughs> เหมือนจะแถวเนี้ย เอากระเบื้องมาจากไหนกันโอ้ยหัวจะปวด อะไรหญ้าหวานอิสราเอลป่ะ น่าจะใช่นะดู โอ้โหต้นหม่อน ต้องมาฟันทิ้งแล้วล่ะ เดี๋ยวฟันชึบชึบชึบเอาไปปลูกตรงนู้น นี่ไปไต่เข้าไปบ้านเขาละ โอ้ยมีกล้วยด้วย โอ้มันรกเกินเขาก็เลยไม่มา ไม่มีใครเข้ามาเลย มีแต่ไอ้เรานี่แหละ โอ้ย โอ้ ไปดีกว่า โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปไปไป อืม ไปไปไป โอเอโอเอ ตรงนี้อีกหลุมหนึ่ง ดูสภาพ แหม อย่างนี้ ด้วยแรงเหวี่ยง สบายสบายชิวๆยิ่งหญ้าอ่อนนะอุ้ยฟันง่าย ดูเนี่ย ปั่น วันนี้มาปลูกกัน ตื่นตั้งตีห้าครึ่ง มา ฟ้าสว่างแล้ว ใส่รถเข็นมา โอ้โห ทางมาไม่ดี เนาะ นี่ ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ ขนมา สภาพ นี่ยังขนไม่หมด แต่จะอยู่คร่าวๆประมาณนี้ นี่อุปกรณ์แค่นี้ โอ้ย กว่าจะขนได้ น่าจะเป็นชั่วโมงมั้ง นี่ อันนี้มาซอยดินละ ไอ้สับดินละ โกยโกยขึ้นมานิดหน่อยเพื่อว่าจะได้ปรุงดินข้างบน จะไม่ขุดลงลึกอะ่ะ เอาเนี่ยลอยๆ ไอ้แบบนี้เลย หนักเหมือนกันนะเนี่ย โห แดดก็จะมาแล้ว <laughs> ดูตรงนู้นแดดมาแล้ว ดีมบังบ้านไว้ หญ้าก็รก เดี๋ยวก็จะปูผ้าพลาสติกนี่ คลุมผ้าพลาสติกเลย เอาสัก สี่เหลี่ยมอะนะ เอาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอะ คลุมแค่นี้เอง คลุมแค่เป็นสี่เหลี่ยมเอง เอาคร่าวๆก่อน ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูกันเป็นตอนๆ ตอนนี้ก็แบ่งสมบัติกันเรียบร้อย นี่ มีดินแล้วก็ไอ้ แกบเก่าแล้วก็ดิน เนื้อดิน ได้ทั้งหมด แปดกอง อ่ะ แปดกอง เรียบร้อยละ เห็นไหม ใส่ใส่แล้วก็คุยคุยคุย แล้วก็เอามาปลูกเลย แล้วก็ราดน้ำ ราดน้ำจะราดแค่ถังเดียวก็พอ <laughs> เอาถังเดียวก็พอ ไม่ไหว ร้อน เหนื่อยแล้ว สเต็ปต่อไป แดดก็เริ่มมาแล้ว ขุดละ เมื่อกี้แดดอันตรงนู้น นี้แดดจะมาอันที่สองแล้ว ขุดแล้ว ขุดเป็นวงเป็นวงแล้ว อันนี้ผสมดิน ทำเป็นแอ่งไว้ อันนี้ เอาแกบไอ้ที่เหลือมันโรย นี่ อืม นี่ ได้แล้ว พร้อม ถ้าทำอย่างเงี้ย เร็วสบาย แต่ว่าถ้ามีรถขนมา ไม่ใช่ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อะนะ มีรถขนมาขับมาเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาส่วนผสมมาเรียบร้อยเลย เอามาแบบว่ากองแล้วก็ปลูกเลย น่าจะดี น่าจะเร็วกว่านี้อีก อันนี้เอาส่วนผสมมามาซุยดิน ซุยดินแล้วก็ขึ้นดิน มันก็ใช้เวลา อันนี้ดีนะที่พ่อปั่น ปั่นไว้อะ นี่แหละ มาดูสเต็ปต่อไป อ่ะ แกะลงปลูก เออ วันก่อนเอาเลมอนกิ่งที่ตัดมาแล้วก็ มันโดนแดดอบร้อน ร้อนมาก นี่แช่น้ำไว้ มันแห้งด้วย ใส่แล้วก็อบร้อนแห้งด้วย มาอย่างนี้เลย จะลองดูว่า เพราะว่าตอนที่ปลูกไอ้ต้นมะนาวต้นนั้นน่ะ ก็เขาให้มาอย่างนี้แหละ งองแงงกว่านี้อีก เล็ก แล้วก็รากจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ แล้วก้านยาวแก่ ต้นแก่ ราดน้ำไปถังเดียว น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง เออเวลาน่ะ อืม ที่ปลูกอ่ะ เพราะมันจะฝนตกแล้วมันก็บางทีมันก็ รู้สึกว่าปีนั้นมันเออมันน่าจะติดแล้งด้วย ฝนแล้วมันก็ติดแล้ง มาดูสเต็ปต่อไปไปหาไปเอาต้นกล้าก่อน ไกลไม่พอพอแล้ว ไม่ลองพลาสติกแล้วแดดมาถึงนี่แล้วเนี่ย เนี่ย ไม่ไหวแล้ว นี่เอาคุมแค่ต้นกล้วยก็พอที่แรกก็กลัวต้นกล้วยไม่พอ นี่เปื่อยๆเลยต้นกล้วย คุมเลย แกะถุง แกะฉีกตูดถุงแค่นั้นเอง ไม่ได้แกะหมด ตูดแกะตูดถุงแค่นั้นเอง แหวกตูดถุงไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ เนี่ยอันนี้อันนี้ที่ตอนที่ตอนมา ก็แหกถุงขึ้น เหมือนถลก เหมือนถลกผ้าถุงอะประมาณนั้นอะนี่ อันนี้ก็แกะตูดถุง ความชื้นในถุงอะก็ยังอยู่ รากเขาจะได้วิ่งไปข้างล่าง ก็ยังไม่แห้ง นี่ต้นกล้วยเป็นอย่างนี้เลยที่เอามาใส่อะนี่ นะเป็นกอกอเลยนะ เป็นต้นต้นเป็นลำลำเออนี่ก็ข้างบนก็ปิดไว้ อันนี้ต้นน่าจะขี้เหร่สุด อ่ะน่าจะขี้เหร่สุด มีอยู่ต้นหนึ่ง เอ้า อันเนี้ยต้นใหญ่อะ ไม่รู้เลยจำไม่ได้แล้วว่ามันมีลูกติดมาด้วยเพิ่งรู้อ่ะเพิ่งเห็นอ่ะ เพิ่งเห็นจริงๆเลยนะ เห็นตอนที่เอามาปลูกเมื่อกี้เนี่ยแหละอ้าวมีลูกด้วยเหรอแกะมาตอนห่อมาก็ไม่เห็น ติดมา เนี่ยจำสภาพนี้ไว้ อย่างร้อนเลย อ่ะตั้งตีห้าครึ่ง จบงานจบงานนี้พลาสติกเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน สายน้ำก๊อกน้ำไม่ดีเปิดน้ำทิ้งไว้ไม่ได้ ต้องไปทำก่อนแก้ไปใส่ยางเหมือนเดิมเดี๋ยวให้เขา ว่างๆเขาก็ให้เขาไปลดอ่าเขาจะได้ลดให้ แล้วก็จะได้ไม่ลำบากเอาไอ้ที่เราซื้อมาท่อพีอ่ะเสียอย่างนึงไอ้ท่อนั้นไอ้ท่อบ้านนั่นนะ มันมันเป็นสายแข็ง เวลาเรางอคายออกมันไม่คายเลย เพิ่งรู้ลุงนี้ซื้อสายยางธรรมดาดีกว่า เออมันเจาะใส่มันเจาะใส่น้ำหยดอ่ะเพราะสายยางมันนิ่มมันคลาย แพงกว่านิดหน่อยดีกว่าด้วยซ้ำ คิดว่านะ มันไม่เห็นถูกเลย ซื้อมาม้วนละ ยี่สิบเมตรเก้าสิบเก้าบาท เห็นไหม ไม่แน่เดี๋ยวถ้าเย็นๆถ้ามีเวลาว่างอาจจะ เอาสแลนมาบังแดดทางทางด้านนี้สักหน่อยทุกอันอะ ที่จริงอะอยากจะใส่หลังคา อยากจะใส่หลังคาเผื่อเขาจะปลูกอะไร ข้างๆอย่างเงี้ย ได้ใส่หลังคาเพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อน แต่ตอนเนี้ย ตัวใครตัวมันก่อน ครับ นี่แหละ โคตรร้อนเลย ขอมะนาวหน่อยนะขอเลมอนหน่อยนะ <laughs> สะบัดบ๊อบใส่ดีไหม <laughs> ร้อนที่หายเลย <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไง ร้อนมากเลย ต้นกล้วย ดูอย่างเน่าเลย กำลังแบบกำลังกินอร่อยข้างล่างอีกต้นหนึ่ง สุ่มๆไว้ คราวนี้จะปล่อยทิ้งไว้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องมาดูอีก อาจจะเป็นสักสองสามเดือน เพราะว่า ต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างอันนี้ก็ต้น อันนี้สวย ไม่แน่ใจว่ากิ่ง เอามาจากต้นไหน เอ่อน่าจะเป็น เอ่อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ยูเรกามีอันเดียวไอ้น่าจะเป็นเมเยอร์หมดไอ้ต้นหน้าบ้านเออต้นหน้าบ้าน มันต้องเออเดี๋ยวให้มันโตก่อนมันจะขยี้ใบดมเออจะได้รู้ อ่าเนี่ยยูเรกาน่าจะเป็นอันเนี้ยที่แน่ๆนะ ที่เป็นตุ้มเหมือนที่ตัดมาเนี่ยอันเนี้ยยูเรกา หอมเป็นเลมอนเลยอันนี้ โตนะจ๊ะโอ้โหดู มันโกรธจัด <laughs> มีเขี้ยวด้วย <laughs> เดี๋ยวถ้ามันเหี่ยวยังไงก็แตกออกมาใหม่ ข้างล่างอะรดน้ำถัง เอ้ยไม่ถึงถังอะจึงหนึ่งแค่ชุ่มแค่ชุ่มแค่ชุ่ม อันนี้ลดเยอะหน่อยเพราะอันเนี้ย รากมันไม่เยอะ อันนี้รากมันไม่เยอะ เนี่ย เมเยอร์เนี่ยต้นเนี้ยรากไม่เยอะแล้วก็เป็นกิ่ง กิ่งตอนมา ตอนเองอะตอนดินตอนแบบ ดินเป็นดินแบบดำๆด้วย ไม่ได้เป็นดินแบบ แข็งๆนี่ ไปเก็บของ ปิดจ็อบ ต้นกล้วยโล่งไปเลย หู วิ่งหลบก็ไม่ทันตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ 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 ไปไหนแล้ว นั่นไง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  <laughs> อ๋อหาแต่แนวอ๋อมันอยู่ตรงนี้ ก็ถึงว่าสิ นี่ไง ตัวจ้าบตัวจ้าบตัวเจ็บ นี่อันนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม อันนี้ตัวเล็ก <laughs> อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่ <laughs> อันเนี้ย ตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวกลัวเขาไม่ เดี๋ยวเขาอะไรนะขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวเขาไม่ให้ดูบัตรไม่ยุ่ง <laughs> ดูบัตรแล้วอุ้ยหน้าตาไม่ตรงกับบัตรประชาชนแย่เลย อันนี้แหละปิดจ็อบ ตามมีตามเกิดสไตล์มีอะไรก็ใช้นั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวก็คงมีคนมาเคลียร์ เคลียร์ได้นิดเดียวกองไว้ตรงนู้น โอ้เริ่มเผาแล้วอ่ะเขาไม่ได้ห้ามแล้วอ่ะ แล้ว